It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ C สอง ค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับหน้าเกม Caishen Wins หรืออาแปะนะคะ ก็ช่วงนี้ก็คือปั่นแต่อาแปะเลยนะคะ ทุกคนก็ใครอยากให้ทำเกมไหนค่ายไหน หรือว่าคูณเท่าไหร่หมุนเท่าไหร่ก็เม้นใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแลกเทคนิคนะคะ ก็เม้นแลกใต้คลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ก็อยู่กับหน้าเกมอีกแล้วนะคะ รอบนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม เลย ก็ปั่นไปก่อนเลยทุกคน ปั่นไปก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยซื้อต่อเลยนะคะ ก็รอบนี้คือมาปั่นในช่วง bonus time เลยนะคะ ก็ห่างหายจากช่องใหม่ เอ้ย ช่องเก่าหลายวันแล้ว ก็เลยมาจัดสักหน่อยละกัน โอเค ซื้อ bet สิบเลยแล้วกันนะคะ รอบนี้ก็คือปั่นในช่วง bonus time ทุกคน คือแบบไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ เอาจริงไหม เพราะช่วงนี้คือแบบ โอ้โห มันก็ยังแข็งๆอยู่นะ สำหรับ เออ สำหรับเรานะที่เราเล่นอะ แต่ก็เออเอาไหนๆก็ในช่วง bonus time แล้วก็คือมั่นใจสักแบบสิบยี่สิบเปอร์เออไม่ใช่สิเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบบมันคงไม่กินเราด้วยทุกคน คือแบบต่อให้มันแบบไม่ได้กำไรมันก็ไม่กินนะคะ คือจะเหมือนแบบได้ทุนคืนประมาณนั้นเลย อืม ก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้คือว่างๆหน่อย อืม ก็เลยแบบทันโบนัสก็คือจะจัดเลยนะ แล้วก็ถ้าไม่ทันจริงๆเราก็จะไม่ปั่นนะทุกคน เราจะ save ทุนไว้ให้ได้นะคะ รอบนี้ขอสิบหกสิบแปดดีไหม ประมาณนั้นแหละ เออ ดูก่อนนะ กลัวว่าแบบกระตุก โอเค สิบแปดว่าไง สิบหกพูดผิด สิบหกได้อยู่ โอเค มา สิบแปดเลย สิบหก สิบแปดแล้วกันทุกคน ไม่อยากไปเยอะ ขอเท่านี้นะ แล้วก็ใครที่อยากให้ทำแบบเกมไหนหรือว่า หรือว่าคูณเท่าไหร่ หมุนเท่าไหร่ แล้วก็ซื้อเท่าไหร่ก็เม้นได้เลยนะทุกคน เออ มาช็อตแรกก็ไปแล้วนะคะ คอมโบต่อเลย แล้วก็ อื้อหือ มาจ้า รางวัลเมกะหรือเปล่า เมกะนะคะ สี่ร้อยหกสิบแปด ก็ใช้ได้อยู่ อีกสิบสี่นะ โอเค ตัว เค แถวสอง อื้อหือ เค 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 โอ้โห นึกว่าจะเป็น เค เออ เอามาสวยมาก สองร้อย อื้อหือ ทุกคน คือแบบเสียดายตัว เค แล้วก็ชิงฉับอ่ะ มันมีโอกาสที่จะได้แต่ก็ไม่ได้อ่ะ เออ ไม่เป็นไรจ้ะ โอเค โอ้โห สลับกันอีกแล้วตัว เค กับประทัดอ่ะ โอเคได้มา อือจ่ายแค่รอบเดียวเอง โอ้โหอาแปะเหมือนมันจะนอนแต่ก็ไม่นอนทุกคนดูมันผ่านมาเออมันผ่านเก่งอ่ะดู แต่ก็ไม่ยอมหยุดไม่ยอมจอดมันไม่ง่วงเหรอเออไม่ง่วงเหรอ คือถ้าง่วงก็นอนได้นะเออ เรายินดีให้เลยนะ โอ้โหคูณสิบแปดทุกคน แล้วก็เบสสิบนะ อุ้ยสวยมากสามร้อยสี่สิบสองตัวเคแถวแรกไม่มาจ้ะ โอเคทุกคนไม่เป็นไรเลย กัดปากแล้วนะไม่เป็นไรเลย รางวัลซุปเปอร์นะคะห้าร้อยห้าสิบแปดอีกห้าฟรีสปินนะคะ ก็โอเคมาอยู่มาประทัด อือหือ ตอนนี้ขึ้นมาสองพันแล้วนะคะ รอบนี้ขอแบบ เรื่อยๆแล้วกันเนาะแบบว่างอ่ะทุกคนก็เลยขอปั่นไปเรื่อยๆแล้วกัน แต่ถ้าได้ทุนจริงๆอ่ะทุกคนเอ้ยได้กำไรจริงๆเราจะหยุดเลยแต่ถ้าไม่ได้เราก็ขอไปอีกนิดละกันโอ้โหทุกคนขออภัยในเสียงที่เซ็นเซอร์นะคะ แล้วอืมมันจะหยุดก็หยุดไม่ได้ทุกคน เฮ้ยเอาโอเค สองร้อยสิบหกนะคะ อืม โอเคได้มาเท่าไหร่เงินรวมเรานะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดโอ้โหจะเข้าสองพันแล้วอีกสองบาทเองไม่เข้า เออมาอีกสักรอบแล้วกัน ไม่พูดเยอะเจ็บคอทุกคน เราขอแบบ รวดเร็วแบบเรียวๆอ่ะทุกคน ซื้อสองสามรอบอะทุกคนเนาะ คือเราไม่ซื้อสี่รอบแน่นอนโอ้โหมารอบนี้คือห้าทุกคนคือมาห้าตัวเราไม่กล้าหมุนเยอะเลยทุกคนเอาจริงไหมขอหมุนข้างล่างก่อนแล้วกันเอาเท่าไหร่ดีข้างบนไม่หมุนได้ไหม ขอหมุนข้างล่างอย่างเดียวทุกคนสิบสี่สิบหก เอาเท่าไหร่ดีรอบนี้ สวยมาก สิบสี่ว่าไง โอเคได้อยู่ ขอสิบสิบสี่แล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่าไม่กล้าไปข้างบนนะคะ โอเคตัวเคก็สวยไปเลยสิจ้าโอ้โหแต่ว่าจ่ายมาแค่สี่สิบสอง เพราะว่าตัวคูณน้อยหรือเปล่า โอ้ยได้อยู่มา ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะคะ หยอกหยอกหยอก โอเคคอมโบอยู่นะทุกคนดู โอเคมา รางวัลก้อนโตหรือเปล่า หรือว่าเมกะสามร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะ ก็เหลืออีกเจ็ดนะคะ โอเค ไม่จ่าย โอเค จ่ายน้อยมากอ่ะ เออ หรือว่าตัวหมุนน้อย หรือว่าเบ็ดน้อย โอ้โห น้อยมาก อีดอก โอ้ย เต็มแผง เลขสิบแถวแรก โอ้โห ขอเลขสิบ เลขสิบ ลุ้นอยู่นะ ลุ้นอยู่ เอแถวสามก็ได้ โอ้โห มี มีทางให้มาเยอะแยะ แต่ไม่มาทุกคน คือแบบมีให้เชื่อมเยอะแยะ แต่ก็ไม่เชื่อมอ่ะ เออ โอ้โห กักมากอีดอก อย่างนี้รอบที่สามต้องมาแล้วแหละ รอบที่สามต้องซื้อแล้วแหละ ดูทรงแล้วอ่ะ โอ้โห ทุกคน โอ้โห ฟรีในฟรีป่ะ นี่ถ้าฟรีในฟรีคือไม่ซื้อแล้วนะ อือหือ อีดอก ยังลุ้นอยู่ มาเฮ้อะ มา อือหือ ไม่มาจ่าย แล้วจ่ายมาแค่เจ็ดสิบอีกนะ เออ ทุกคน มารอบสุดท้ายคือ เออ เอาทุกคน เราซื้อมาสองรอบแล้วนะ ขออีกสักรอบแล้วกันทุกคน ได้ไหม เออ แบบมันยังไม่สุดนะทุกคน คือเราซื้อมาสองสามรอบแล้ว แต่มันจ่ายมาไม่ ไม่ทันอะไรเลยทุกคน ไม่ทันใจเลยอะ เอาไงดี เออ มา ไหนๆก็มาแล้วอะเนาะ เออ อย่าหาทำนะทุกคน อย่าทำตามนะคะ คือแบบ อย่าโลภมากกับทุกคน อย่าทำตามเรา <laughs> อันนี้เราคือเล่นให้เป็นอุทาหรณ์ก็ได้ สอนใจก็ได้นะทุกคน ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไปจ้ะ รอบนี้เท่าไหร่ดีนะ ก็เหมือนเดิมทุกคนเราไม่หมุนเยอะนะ เสี่ยวหลุมดำอะก็เหมือนเดิมทุกคน คือเราเล่นในช่วง bonus time นะคะ ที่มันแตกปังๆอะทุกคน เออ อันนี้จริงๆเลยนะ คือแบบ bonus time แจ้งปั๊บ เราก็เลยจัดปุ๊บเลยอะ เออ ก็เลยรู้สึกว่า bonus time ก็คือว่าใช้ได้เลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะทุกคน ก็ใครอยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มแลกเทคนิค กลุ่มแจ้งเกมแบบนี้นะคะ เออ ก็เม้นแลกใต้คลิปเลยนะคะ ก็สามารถเม้นกดลิงก์เลยทุกคน แล้วก็เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมอะไรก่อนได้เลย โอเคทุกคน รอบนี้ขอ สิบสี่ สิบหก แล้วกันนะคะ ก็คือรอบนี้ได้เท่าไหนก็เท่านั้นจริงๆเลยทุกคน เราขอซื้อแค่นี้พอสามรอบอะทุกคน แล้วก็ไม่ไปต่อได้กำไรเท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะคะ เราก็มั่นใจอยู่แล้วว่ามันไม่กินทุนแล้วก็กำไรเราแล้วทุกคนเนี่ย อืม ก็หมดรอบนี้พอได้แล้วเนาะ ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่อง โอ้ยเต็มแผง ประทัด อื้อหือ ประทัดแถวสามมาที่สวยเลยนะ เออ ถ้าประทัดแถวสามมาที่สวยเลย ไปจ้ะ สิบเก้า ฟรีสปิน โอเคทุกคนหมดรอบนี้แน่นอนจ้ะเราไม่ไปต่อนะคะทุกคนคือถ้าเรารู้สึกว่าไปหลายรอบแล้วแล้วก็มันจ่ายมาน้อยมากก็คือแปลว่ามันยังแข็งแข็งอยู่อืมก็เลยรู้สึกว่าพักได้ก็พักนะคะทุกคนเพราะว่าเรามีรอบอื่นให้ไปต่อแน่นอน ก็คือเราจะเล่นแค่สูงสุดคือสามรอบอะเออแล้วก็ถ้ามันไม่ได้แล้วจริงๆเราก็จะหยุดเลยทุกคน โอเคสองร้อยห้าสิบเก้าห้าสิบหกเมื่อกี้ ห้าสิบหกนะคะโอเคได้อยู่มา ก็ตอนนี้ขึ้นมาสามพันแล้วทุกคนก็ถือว่ากำไรมาพอสมควรเนาะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ยังดีกว่าขาดทุนนะทุกคน ก็ถือว่า bonus time รอบนี้ก็ไม่ได้แย่มากนะอืม โอเค ตัวจีอือหืออุ้ยสวยอยู่นะ ว่าไม่ได้ยายเสียดายจังสามร้อยยี่สิบนะคะ โอเคจ้ะ ไอ้สามร้อยสี่ร้อยแปดสิบขออภัย โอ้ยยังไหวอยู่ทุกคนยังไหวอยู่นะ ตัวเคแถว ตัวเคแถวแรกพี่ตัวจีไม่รู้จะเอาตัวไหนดีโอ้ยตัววายสวยมากอีดอกเคแถวแรก ขอตัวเคได้ปะ <laughs> ไม่มาโอเคถือว่ารอบสุดท้ายก็ยังจ่ายทุกคนก็กำไรมาที่สามพันแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะก็เบาได้เบาพอได้ก็พอนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ